สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนนะคะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ วันนี้แหวนก็จะพาทุกคนเข้าสวนมาเก็บผักนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นถั่วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เก็บเราจะเก็บฝั่งนี้ก่อนเราจะเก็บบวบ อุปกรณ์ของเราก็จะมีตะกร้าอันเล็กนะคะ แล้วก็กรรไกรส่วนถ้าเต็มตะกร้าเราก็จะมาใส่เข่งนะคะ ก็จะมาตัดบวบเราก็จะเลือกลูกขนาดนี้นะคะ บวบของทางสวนเรานะคะ มันจะเป็นบวบบ้านเนาะ บวบบ้านบวบลูกสั้นนะคะ จะไม่ใช่บวบยาวเหมือนตาม เมืองตามตลาดนะคะ จะเป็นปลูกแบบพันธุ์สั้นนะคะ พันธุ์พื้นบ้านนะคะ เดินมา ใบก็ค่อนข้างที่จะรกนะคะ ก็ต้องสังเกตดูดีๆนะคะ ให้เจอเพราะว่าใบรกมาก หนูขยับมาดูตอนแม่ตัดก็ได้ มาเนี่ย เราก็จะเลือกเก็บลูกประมาณนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีแต่ถั่ว เราก็จะปลูกสลับกันไปนะคะ จะมีถั่วมีบวบมีฟักทองแล้วก็ข้าวโพด มีแตงกวานะคะ แตงกวาอยู่อีกฝั่งหนึ่งแต่ว่ายังไม่ออกผล มาปิดก่อน ปิดเลย ไหนอีกลูก อุ้ยลูกนี่เก็บเอาไว้เอาเม็ดมัน มีอีกไหม ด้านล่างนั่นดูสิ หวานดูมือแม่สิ ไหน ได้อยู่อ่ะ อีกลูกหนึ่งนี่ได้ไหม จับออกมาดูก่อน แข็งไหมลองบีบดูสิ เอาตัดมา มีอีกไหมก้มดูสิ ต้องมองดีๆนะคะ เพราะว่า ใบมันรกนี่หนูอีกลูกหนึ่ง ถือได้ไหมมาไม่ถือได้ อ่ะถือลูกหนึ่ง มันถือไม่หมด ลูกมันใหญ่เกิน สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมากับลูกสาวนะคะ สวัสดีค่ะ ได้หนึ่งตะกร้าแล้วนะคะ บวบก็จะเอาออกจากตะกร้าเล็ก ใส่เข่งนะคะ เพราะว่า เราหิ้วเข่งเดินตามร่องคงหิ้วไม่ไหวนะคะ เพราะว่ามันหนัก เราก็จะใช้ตะกร้าอันเล็กนะคะ ถือเก็บ พอมันเต็มตะกร้าเราก็จะเอามาย้ายใส่เข่ง ตัดเลย นั่นไงแล้วหนึ่งลูก ไม่ ด้านบน ป้อมๆ อย่าให้โดนเครือนะ ลูกล่าง ต้องสังเกตดูดีๆนะคะ เพราะว่าใบรก ไม่มีเวลาตัดใบออก ไปเดินไปเดินไปข้างหน้าหาไปเรื่อยๆ เก็บเลย ฝั่งทางนี้ตาเล็กก็กำลังรดน้ำผักนะคะนี่ก็จะเป็นวิธีการรดน้ำผักของสวนเรานะคะ เราจะไม่ได้ใช้เป็นระบบน้ำหยดนะคะ เราก็จะใช้เป็นระบบ ดึงสายยางแล้วก็เดินฉีดน้ำรดแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราจะได้รดตั้งแต่ ยอดจนถึงโคนนะคะ เราก็จะสาดน้ำขึ้นลงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ให้โดนทั้งใบแล้วก็ดอกแล้วก็ผลนะคะ เพื่อลดความร้อนนะคะ เพื่อให้ใบแล้วก็ผลของเขานะคะ ได้เจอน้ำมันก็จะลดอัตราการ ดอกหล่นได้นิดนึงนะคะ เราก็จะรดให้น้ำนองแบบนี้นะคะ เต็มพื้นแบบนี้ อากาศมันร้อนมันก็อยู่ได้ประมาณไม่ถึง 2-3 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวมันก็จะแห้งไป แต่ว่าดินก็ยังมีความชื้นอยู่ ระบบน้ำของสวนเราเราก็จะใช้เป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะรดแบบนี้ เราก็จะมา ให้ชมวิธีการรดน้ำผัก ตอนนี้ก็จะลาก ดึงสายยางนะคะ ปีนี้อากาศค่อนข้างที่จะแรงมากนะคะ เพราะว่า ตั้งแต่เข้ามาตั้งแต่เดือนธันวา ฝนเพิ่งตกแค่ครั้งเดียว ฝนมันก็จะทิ้งช่วงตั้งแต่เดือน มิถุนาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ จนถึงขนาดนี้ฝนเพิ่งจะตกหนึ่งครั้ง บริเวณข้างๆที่ไม่ใช่แปลงผักนะคะ แห้งแล้งมากเลย แต่ว่าฝั่งทางนี้จะเป็นฝั่งแปลงผักมันก็เลย มีความชุ่มชื้นนิดนึง ด้านข้างฝั่งทางนี้นะคะ เราก็จะปลูกเป็นข้าวโพดหนึ่งแถวนะคะ ยาวไปฝั่งทางนู้น ฝั่งทางนั้นก็จะเป็นบิ้งนานะคะ แห้งแล้งมากเลยหญ้าก็ไม่มีให้วัว ฝั่งแปลงผักมันก็จะชุ่มชื้นหน่อยเพราะว่าเรารดน้ำผัก เป็นอะไรกัน ให้ตัดผักมาทะเลาะกันกับหมา ไปเดินไป นี่จะเป็นตะกร้าที่3แล้วนะคะ เต็มตะกร้าเราก็จะมาใส่เข่ง หนีบล็อกกลางน่ะอันอีกลูก มา ไปเดินไป อันนั้นไว้ก่อนยังไม่ลูกยังไม่ใหญ่ ยัง นั่นด้านล่าง ไปเดินไปเก็บมา บวบฝั่งทางนี้จะเป็นบวบอีกรุ่นหนึ่งนะคะ จะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ซื้อมา จะเป็นลูกยาวนะคะ แต่ฝั่งที่เราเก็บตอนแรกที่เราถ่ายเปิดคลิปวิดีโอนั้นจะเป็นพันธุ์สั้นนะคะ นี่จะเป็นบวบพันธุ์ยาว พันธุ์อะไรก็ไม่รู้แหละรู้แต่ว่าลูกมันยาวกว่าลูกที่เรา ปลูก นี่จะเป็นเมล็ดของสอนแดงนะคะ ซื้อมา100 บาท ปลูกได้ไม่ถึงครึ่งร่องนะคะ เมล็ด ของพันธุ์นี้ค่อนข้างที่จะแพงนะคะ แต่ว่า ผลผลิตของเขา คุณภาพของเขาคือดีมาก เก็บมา อันนู้นมาเก็บฝั่งทางนี้ ทางนู้นพ่อรดน้ำผัก สูงต้องให้ตาเล็กเก็บ เพราะว่ามันสูงสูง เอาเก็บเลย เก็บอะได้ดิ ทำไมว่าจับแล้วปล่อยคืน มา ใส่ตะกร้า นี่ลูกหนึ่ง ลูกหนึ่งนี่ก็เอาได้ นี่ เออ นั่นแหละ ใส่ตะกร้าก่อน สองลูกนั้นเก็บเลย เก็บได้ ตอนนี้เราก็เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้หนึ่งเข่งกับอีกหนึ่งตะกร้าเล็กนะคะ เราก็จะถือเข้าไปในบ้านแล้ว ตาเล็กก็รดน้ำผักยังไม่เสร็จ